โอเค สวัสดีครับทุกท่านเลยครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมรายการ SMC TV Game จะเล่ากันเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่วง ทำอะไรอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็มาอยู่ในหน้าจอโต๊ะคอมของผมนะครับ ก็เห็นกันหลายช่วงนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าผมจะ มาทำเปลี่ยนซิลิโคนอีกแล้วนะครับ แต่จะเปลี่ยนเป็นซิลิโคนอะไร จะเป็นของ CPU นะครับ เนื่องจากว่า เนี่ยเล่นเกมเนี่ยเครื่องเนี้ยมัน 72 องศา ผมไม่พอใจนะครับ เพราะ ทุกท่านรู้ว่าตอนนี้ผมเรียนมหาลัยนะครับ ตอนผมเรียนมหาลัยเนี่ย ผมต้องยกคอมเนี้ย ต้องยกคอมเครื่องเนี้ย ไปมหาลัยนะครับ แล้วผมกลับบ้านมาผมก็ไม่มีคอมใช้งานนะครับ แล้วทีเนี้ย ผมก็จะมีคอมอีกเครื่องหนึ่งก็เป็นคอมเครื่องนี้นะครับ เป็น Ryzen 7 2700X นะครับอันนี้คือของเหลือของบ้านผมนะ ผมก็เลยประกอบคอมเครื่องนี้ไปนะครับ แล้วก็มีชุดน้ำนะครับ ชุดน้ำนะครับ ชุดน้ำนะครับ เป็นชุดน้ำของเครื่องนี้นะครับ แล้วก็เครื่องนี้ ก็มีชุดน้ำ นะครับ แต่ว่ากล่องอยู่บนห้องนะครับ ผมยังไม่ได้เอาขึ้นมานะครับ ผมยังไม่ได้เอาลงมาไอ้กล่องน้ำผมไม่ได้เอาไปเก็บนะครับ งั้นเครื่องนี้ผมจะไม่ประกอบชุดน้ำแน่นอน เพราะมันเครื่องนี้ลำบากเพราะเครื่องนี้แน่นอน ผมจะไม่มีเคสไป ใช้ที่หอนะครับ ผมมาใช้แบบเปื้อนๆแบบนี้แหละเคสนี้ผม ว่ากันนะครับ ไม่มีฝาเคสที่อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ อ่ะวันนี้ผมก็จะมาใส่เข้าซิงค์ลมตัวนี้นะครับ ซิงค์ลมตัวนี้ก็อยู่กับผมมานานแล้วเนาะตั้งแต่ผมประกอบคอมเครื่องเนี้ย ก็อยู่กับผมมานานมากนะครับ ตั้งแต่เครื่องเนี้ยมันตั้งแต่มันบอร์ดเนี้ยมันอยู่ใน เจ้าเครื่องเนี้ย ทีนี้ผมอัพเป็น i5 อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วแต่มันแรงกว่าครับ แล้วเครื่องเนี้ยตอนแรกผมจะเอา Ryzen 7 2700X ไปใช้ แล้วมันเล่น คือมันไม่แจะมันแบบ run ไม่เข้ามือผมนะ ผมก็เลยจะเอาเครื่องนี้ไปนะครับ มันแจ๊กว่า i5 9500 นะครับ แล้วทีเนี้ย แน่นอนถ้าผมใช้ซิงค์เดิมแบบมันใช้ได้นะครับ แต่มันร้อนครับ เห็นไหมผม run เป็น benchmark R23 อะไรเนี่ย สูงสุด 92 องศา ผมปลดล็อก power limit 88 องศานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมสามารถดับร้อนเครื่องนี้ได้ไหม เรามาดูอุปกรณ์กันนะวันนี้ก็เป็นฮีตซิงก์ของ deepcool รุ่นอะไรผมจำไม่ได้แล้ว ซื้อมานานแล้วเหมือนกันนะครับ มีพัดลมนะครับพัดลม RGB แล้วก็ตรงนี้นะครับ backplate มันผมว่าใช้ซิลิโคน X4 เหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกผมประกอบเป็น Ryzen 3 3001นะครับ แต่มันก็ ไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่นะครับ ผมเลยจะประกอบเซตใหม่นะครับ ประกอบเซตเดิมเนี่ย แล้วก็อาจจะคิดอยู่ว่าผมมาใส่แรมเพิ่มดีไหมนะครับ เพราะเครื่องนี้มันพร้อมใช้งานละ วันนี้ผมใช้เป็น RX 470 นะครับ SSD 500 กิก วันนี้เอาไว้เก็บงานนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าผมจะเริ่มทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวเราไปดู time lapse กันเลย นะครับ
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss. See, I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
So bitch, I better love me. Look what I'm becoming. In my mind I'm running all around circles. Better thoughts are coming. And my mind is like a reflex. It knows just what I need next. If I could just believe, then I know I could turn all of my thoughts into a real threat.
'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny.
Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always
manifest it.
โอเคครับ หลังจากที่เราได้เปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้พัดลมมันมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ผมใส่พัดลมตัวไหนไม่ได้ ผมใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยเอาพัดลมจากที่หอผมใส่นะครับ ผมมีพัดลมสำรองที่นู่นนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่าว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้ก็อุณหภูมิเบสนะครับ อยู่ที่ประมาณนี้พัดลมรอบแบบปกตินะครับ เดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับ 10 นาทีเริ่มนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปดูตอนเสร็จครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้เทกันไปนะครับ นี่คือผลลัพธ์นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ 68 นะครับ เมื่อคืนแล้วก็ต่ำสุด 33 32 เนี่ยครับ ก็ นี่ครับ เทสเหมือนกัน 10 นาทีนะครับ คะแนนได้ สูงอยู่กว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลองเทสเกมที่มัน ใช้พลังงานเยอะหน่อยดีกว่านะครับ ลมอาจจะ อุณหภูมิไม่ถึง 70 แล้วครับ นี่ สูงสุดก็ 51 นะครับ ลมก็ อุ่นๆนะครับ ลมออกมาแรงขึ้นกว่านะครับ ไม่ถึง 60 ด้วยนะครับ นิ่งๆเลยเห็นไหมครับ ถือว่าประสบความสำเร็จครับ จอก็ ซิงเล็บมันร้อนอยู่แบบนี้อยู่แล้วครับ นี่ โอเคครับสำหรับ SC SCB Games นะครับ สวัสดีครับผม